โดยตัวเองนั้นก็เจ็บป่วยหนักอยู่แล้ว แล้วยังจะมาตรอมใจเป็นห่วงลูกชายคนนี้อีก จึงทำให้อาการนั้นทรุดหนักขึ้น ด้วยความกังวลและเป็นห่วงเป็นใยจนทำให้เธอลืมกินข้าวกินยา จนในที่สุดเธอไม่สามารถทนพิษของโรคภัยนั้นได้ทำให้เธอสิ้นใจไปในที่สุดก่อนที่ลูกชายของเธอจะกลับมาถึงซะอีก ด้วยจิตสุดท้ายที่เป็นห่วงลูกชายอย่างมาก วิญญาณของเธอจึงล่องลอยไปตามทางเดิน หวังว่าจะได้ไปพบกับลูกชายที่กลางทาง วิญญาณของแม่ที่กำลังล่องลอยตามหาลูกชายนั้น ก็ไปพบเห็นกลุ่มโจรกลุ่มนี้ขึ้น ก็จึงเกิดความวิตกไปใหญ่ว่า ถ้าหากลูกชายของเราเก็บหนี้มาได้ แล้วต้องมาเจอกับโจรป่ากลุ่มนี้ ลูกชายของเราต้องได้รับอันตรายแน่ๆ เราต้องรีบเดินทางตามหาลูกชายให้พบ และเตือนเขาให้รู้ถึงภัยที่อยู่ข้างหน้า แต่ญาณวิเศษของหัวหน้าโจรนี้รับรู้ได้ว่ามีพลังงานบางอย่างแอบแฝงอยู่ในบริเวณนี้ เมื่อเขาเพ่งฌานดูดีๆ ก็รู้ได้ว่าเป็นวิญญาณของแม่คนหนึ่งที่กำลังเป็นห่วงลูกและกำลังออกเดินทางตามหาลูก แต่ว่าในขณะนั้นโจรป่าก็ยังไม่ได้คิดสนใจอะไร จนพบค่ำวิญญาณของแม่ได้ไปพบกับลูกชายที่กำลังก่อไฟและเตรียมจะเข้านอน โอ้ลูกจ๋าแม่ดีใจเหลือเกิน ในที่สุดแม่ก็ได้พบลูกแล้ว ลูกไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น แม่จะอยู่คอยปกป้องลูกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ วิญญาณของแม่นั่งเฝ้าอยู่ไม่ไกลจากลูกเลย ซึ่งลูกชายคนนี้ก็รู้สึกแปลกเหมือนกันว่า เราอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าใหญ่แห่งนี้ ในบรรยากาศที่มืดมิดแต่เหตุใดกันนะ เราจึงไม่รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเลย รู้สึกอบอุ่นเหมือนมีแม่มานั่งอยู่ข้างๆเลย คืนนี้เราคงจะได้หลับสบาย และในคืนนั้นเขาก็นอนหลับสบายโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนเลย จนรุ่งเช้าเขาก็จึงรีบออกเดินทางต่อไป ส่วนวิญญาณของแม่นั้นก็ตามติดลูกชายไม่ห่าง ตอนนี้เธอมีความสุขมาก แต่ทว่าเธอก็นึกขึ้นได้ว่าในหนทางข้างหน้านั้นมีกลุ่มโจรป่าอยู่ เธอจะทำอย่างไรดี ลูกของเราต้องไปเจอกับโจรป่ากลุ่มนั้นแน่ๆ เราจะเตือนลูกเราอย่างไรดี แม้จะจับตัวลูกเราเรายังทำไม่ได้เลย ทันใดนั้นเองก็มีแม่จิ้งจอกตัวหนึ่งผ่านมาแถวนั้นพอดี วิญญาณของแม่จึงคิดขึ้นได้ว่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะ แม่สุนัขจิ้งจอก ฉันขออนุญาตเข้าไปสิงในร่างของเธอสักครู่เถอะ ฉันต้องการจะส่งสัญญาณบอกให้ลูกชายของฉันรู้ได้ว่า ข้างหน้านั้นมีภัยรออยู่ ให้เขาเปลี่ยนเส้นทางเดิน จากนั้นวิญญาณของแม่ก็จึงเข้าไปสิงอยู่ในตัวของแม่จิ้งจอกตัวนั้น เมื่อวิญญาณไปสิงอยู่ในแม่จิ้งจอกแล้ว ก็รีบกระโดดออกไปขวางหน้าลูกชาย ลูกชายเมื่อเห็นสุนัขจิ้งจอกก็ตกใจเป็นอย่างมาก เก้ๆกังๆ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี แต่เขาก็ต้องแปลกใจว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นยืนจ้องหน้าเขาอย่างเดียวเลย เอ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน ตกลงเจ้าจะเข้ามากัดเรา หรือว่าเจ้าจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงจ้องหน้าเราเขม็งขนาดนั้น สุนัขจิ้งจอก ซึ่งตอนนี้มีวิญญาณของแม่สิงสู่อยู่กำลังจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะเตือนลูก เขาจึงได้เริ่มคุ้ยดิน เพื่อบอกทางว่าให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งแต่ว่า